สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หก ขั้นตอนวิธียืนยันสิทธิ์เราชนะวันนี้ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังกระทรวงการคลังเปิดให้กลุ่มผู้ที่เปิดใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้กดตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นวันแรกที่แอปเป๋าตังเปิดให้ผู้ได้รับสิทธิ์ยืนยันตัวตนก่อนกดรับสิทธิ์ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับเงินทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาท ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิธียืนยันตัวตนผ่านเป๋าตังสำหรับขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านเป๋าตังมีดังนี้ เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังกดใช้สิทธิ์เราชนะ จากนั้นจะมีหน้าจอข้อตกลงและเงื่อนไขขึ้นมา ให้อ่านแล้วกดยอมรับเงื่อนไขระบุจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน กดยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน ตามที่ได้กรอกไว้ก่อนหน้า จากนั้นระบบจะพาไปยังหน้าหลักของเราชนะ พร้อมระบุจำนวนที่ได้รับ หรือจำนวนคงเหลือ วิธีใช้สิทธิ์เราชนะผ่านเป๋าตัง กดเข้าหน้าหลักเราชนะ หากต้องการใช้จ่ายให้กดสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์ หลังจากสแกนจะมียอดเงินของสินค้าหรือบริการให้กดยืนยันสิทธิ์กดรหัส หก หลักเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ หลังกดใช้สิทธิ์เสร็จสิ้น จะได้สลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ด้วย สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์กระทรวงการคลังจะโอนเงินให้ตามไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้ กลุ่มมีแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ตรวจสอบสถานะการใช้สิทธิ์ผ่านเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เริ่มกดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านเป๋าตัง และหลังจากรับสิทธิ์จะมียอดเงินโอนเข้าทุกวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์ ครั้งละ หนึ่งพัน บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไป จนกว่าจะครบตามจำนวนที่ได้รับสิทธิ์ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ